ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่กา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอันนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับ สระเก่านะครับยี่สิบเอ็ดไร่ครับกับทีมงานทรัพย์ธนกิจนะครับ อืมโอ้ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับเสียงครับ อืม เสียงดำครับเมื่อกี้ครับสีดำครับ แล้วก็เป็นรุ่นหกนะครับ คนเดียวนะครับ อืมกำลัง ลอกโคลนอยู่นะครับอืมโยนโคลนอยู่ครับ นี่ก็ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับขั้นนะครับเดี๋ยวใส่ที่ท่อระบายน้ำเรียบร้อยครับทำท่อระบายน้ำเสร็จแล้วฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็กำลังทำอยู่ก็เสร็จเหมือนกันครับมีเคสสามสองศูนย์นะครับ เน็กเกนนะครับ จี ซี นะครับกำลังถมอยู่นะครับเก็บรายละเอียดงานนะครับท่อนะครับ อืมเสียงชอบมากนะครับโอ้ นุ่มนวลนะครับโอ้เสียงนี้ เสียงไม่เหมือนใครเลยครับเครื่องครับอืมสี่สูบครับอันนี้ครับ สี่สูบเทอร์โบครับอืม สุดยอดครับ ของนู้นก็เป็นรถร่วมนะครับสองคันครับรุ่นหกกับอ่าซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับใช่หรือเปล่าไม่ทราบหรือว่าจะเป็นรุ่นแปดนะครับมองไม่ชัดนะครับสายตาผมครับ นี่ก็หกล้อดำนะครับที่ผมถ่ายที่แกไปซื้อลูกรังนะครับ ที่ทีมงาน นะครับ บนเขานะครับอนันต์โยธากิจนะครับ นี่ก็กำลังเอาดินจากฝั่งนู้นนะครับมาถมครับที่ท่อระบายน้ำฝั่งนี้นะครับเพราะว่าดินฝั่งนู้นดีครับเป็นดินร่วมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดินโคลนนะครับดินแข็งครับ ฝั่งนู้นก็โยนโคลนเสร็จเลยนะครับที่ผมถ่ายเมื่อก่อนนะครับอันนี้ก็ รุ่นสิบนะครับกับรุ่นแปดนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับก็ย้ายไปที่งานลอกลำห้วยครับที่ผมถ่ายนะครับลงคลิปเมื่อก่อนวันก่อนครับ งานแกเพิ่งเข้ามาใหม่ครับก็เลยต้องเช่าแมคโครสองคันครับมาที่บ่อนี้ครับแล้วก็มาที่สระนี้นะครับแล้วก็ย้ายสองคันออกไปนะครับไปเคลียริ่งนะครับลำห้วยนะครับ เปิดลำห้วยนะครับ ได้ข่าวว่ากว้างอยู่เหมือนกันครับสี่สิบสองเมตรนะครับจากฝั่งนู้นถึงฝั่งอีกข้างครับ อืม ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยไหวนะครับเพราะว่าเป็นเดือนบวชนะครับถ้าไหวผมก็จะออกมาถ่ายให้ชมแบบนี้นะครับ วันไหนที่คลิปไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยลงครับแสดงว่าผมไม่ไปนะครับไม่ไหวครับ ต้องพักก่อนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า เอฟ ซี ที่อยากดูนะครับอ่ารถอ่าที่คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวถ้าว่างๆครับหลังจากเดินบวชนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายให้นะครับที่ขอนะครับ อ่า ไปทุกที่นะครับไปใกล้ครับไปหมดนะครับ ก็แค่แจ้งพิกัดมานะครับถ้าไปได้ก็จะไปนะครับ อืม ก็กำลังถมอยู่ครับ ที่เป็นร่องๆอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับกำลังจะพักเที่ยงอยู่นะครับ โอ้ ชอบจริงๆนะครับเสียงครับอืม ก็ เอ็ก แซด นะครับสามหกศูนย์นะครับอืม Isuzu นะครับ อืมในรุ่นหกครับกำลังตักครับ เพื่อจะมาเทตรงนี้นะครับ ก็กำลังเดินบดอยู่นะครับ อืม ได้ยินเสียงโซ่ครับตุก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 ครับอืม เอาโอเคนะครับผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงตรงนี้ก่อนนะครับอืมเดี๋ยววันหลังผมก็จะมาแกขุดนะครับลอกครับเนี่ยครับต้อง ขุดลอกแน่นอนนะดินยังไม่หมดนะครับฝั่งนู้นครับยังอีกเยอะนะครับอืม ที่รุ่นหกอยู่นะครับยังเยอะอยู่ต้องขุดลอกไปครับยังไม่ขุดทีครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอืม